อืม
จอมยูเซียวแม่นางอาจืดดื้ออีกแล้วค่ะนางไม่ยอมดื่มซุปโสม
ฮะ
ข้าไปดูเอง
ไป
รีบพี่เขยข้ามาข้าต้องการพบเขาแม่นางอาจือ
นี่แม่นางอาจือ
ได้ยินหรือเปล่าข้าต้องการพบเขา
แม่นางอาจืออย่าทำแบบนี้สินี่
ข้าไม่สนข้าต้องการพบเขาเขาหายไปไหนฮะ
เดี๋ยวพี่เขยเจ้าก็มาแล้วอย่าทำแบบนี้เลยนะแม่นางอาจือ
เขาหายไปไหน
อาจือ
นี่แม่นางอาจือโอ้ย
ฮะบอกข้ามา
อาจือ
พี่เขย
เจ้าอาละวาดอีกแล้วเหรอได้ยินแต่ไกลอะ
เออคือว่าเออ
พี่เขยในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้วเพราะเจ้าคนเดียวข้าเป็นไข้ทิ้งข้าอยู่บ้านทั้งวัน ข้าไม่ยอมให้เจ้าไปไหนอีกแล้ว
อาจู
บอกมา ตอนนี้เจ้าเห็นใครอยู่ข้าหรือว่าพี่อาจู
เห็นเจ้านั่นแหละ ดูสิเจ้าทำอะไรเนี่ย
โกหก เจ้าเห็นข้าชัดๆแล้วเจ้าก็แอบคิดถึงพี่อาจูใช่หรือเปล่า ฮะพี่เขยอย่าโมโหเลย
เปล่า ข้าไม่ได้โมโหเจ้า เพราะข้าไม่ได้ดูแลเจ้าอย่างดี เจ้าไม่ได้ดื่มซุปโสมใช่ไหม ทำแบบนี้เมื่อไหร่จะหายเป็นปกติแล้ว
นับจากนี้ไปข้าไม่ดื่มซุปโสมอีกแล้ว
เออแม่นางซุปโสมพวกนี้มีปัญหาอะไรเหรอ
ไม่ใช่หรอก ข้ากลัวว่าคนบางคนถ้ารู้ว่าข้าหายแล้วก็ไม่มาดูข้าอีก ถ้าหากเป็นแบบนั้นข้ายอมป่วยตลอดดีกว่า
<laughs> ท่านเซียวนี่ท่านผิดเองนะท่านต้องใช้เวลาอยู่กับแม่นางอาจือให้มากๆนะ
พี่หวังเยียนพูดถูกต้องที่สุด พี่เขยท่านได้ยินหรือเปล่าได้ยินไหมตอนนี้เราอยู่ชนเผ่าหนีเจิงก็ต้องเชื่อฟังหัวหน้าเผ่า นับจากนี้ไปเจ้าต้องพาข้าไปล่าสัตว์ด้วย
พอแล้วอาจืออย่าแต่ใจอีกเลย ถ้าเจ้าอยากล่าสัตว์กับเราต้องรีบพักฟื้นให้หายดี
อืม
โฮ้ยอีกตั้งหลายวันนะ
อย่าดื้อ รอให้เจ้าหายแล้วข้าจะพาเจ้าไปด้วย
ตกลงตามนี้